คุณลุงตำน้ำพริกเหรอคะ
อืม
คุณลุงรู้ไหมว่าหนูเนี่ย ตำเก่งนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย
ไม่เป็นไรดีกว่ามั้ง
หรือว่าคุณลุงอยากจะตำคะ
ตามมาเลย
คุณลุงก็รู้ว่าหนูเนี่ยไม่ได้หมายถึงตำน้ำพริก อีกอย่างหนึ่งเนี่ย วันนี้แม่ก็ไม่อยู่ คุณลุงช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ หนูเหงาอ่ะ คุณลุงไม่พูด หนูไม่พูดเนี่ย แม่จะรู้ได้ยังไง สวัสดีพี่น้องป่องปายสุภูสุคน มือนี่กลับมาพอกันอีกเช่นเคย สวัสดี FC 200 คนสำบายดีกันบ่ <laughs> อุ้ย แหม่มา แค่นี้ก่อนเด้อ
เชิญค่ะคุณ เชิญนั่งค่ะคุณ น้องเฟิร์นนี่ลุงเทพที่แม่เล่าให้ฟังอะลูก
สวัสดีค่ะลุงเทพ
สวัสดีครับ
อันนี้น้องเฟิร์นลูกสาวฉันค่ะ บ้านหลังเนี้ยฉันก็อยู่กันสองคนแม่ลูกนี่แหละ คุณขาดเหลืออะไรอะบอกฉันหรือบอกลูกสาวฉันก็ได้นะคะ
ได้จ้ะ
อุ๊ย น้องเฟิร์นแม่ลืมของอยู่ที่รถ เดี๋ยวแม่ไปเอาของก่อนนะลูกนะ คุณคะ ฉันจะออกไปเอาของ คุณนั่งคุยกับลูกสาวฉันไปก่อนนะคะ
ได้จ้ะ
คุณลุงคะ มาเหนื่อยๆเนี่ยทานน้ำหน่อยไหมคะ
ไม่เป็นไรจ้ะขอบคุณมาก
บ้านนี้เนี่ยคุณลุงอยู่ก็เหมือนบ้านคุณลุงเลยนะคะ ขาดเหลืออะไรเนี่ยก็บอกหนูได้เลยนะคะ
จ้ะ เออว่าแต่ห้องน้ำอยู่ทางไหนจ้ะ
ห้องน้ำเหรอคะ อยู่ทางนู้นค่ะคุณลุง
อืม
ลุงเทพแฟนแม่นี่ น่ารักจังเลยนะเนี่ย สเปคเราเลย แพ้คนมีอายุซะด้วย
เอาคุณ วันนี้ทำไมตื่นแต่เช้าจังคะ
คนอายุเยอะก็แบบนี้แหละนอนดึกตื่นเช้าเป็นประจำ
จ้า
เอาแล้ววันนี้วันหยุดไม่ใช่เหรอคุณจะไปไหนอะ
อ๋อ พอดีนัดคุยธุระกับเพื่อนไว้นิดหน่อยจ้ะ
อืม
ฉันไม่ได้ทำกับข้าวไว้ให้คุณนะ มีอะไรก็ทำทานกันไปก่อนนะ
ไม่เป็นไรผมมาเตรียมพริกแห้งหอมกระเทียมไว้ตำน้ำพริกอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ ว่าแต่คุณจะเอาอะไรไหม เดี๋ยวขากลับฉันจะได้ซื้อเข้ามาฝาก
ไม่เป็นไรเอาแค่ตัวกับหน้าไหมเห็นก็ดีใจแล
อื้มปากหวานจริงเชียว
ว นี่ไปรีบกลับนะ
<laughs> จ้า
อ่า
แหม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  หวานกันจังเลยนะคะคู่เนี้ย
อืมธรรมดาคนเขารักกัน
หืมค่ะ
อืม เออเฟิร์นเดี๋ยวแม่ออกไปทำธุระนะลูก แม่ไม่ได้ทำกับข้าวไว้ให้ มีอะไรก็หากินไปก่อนนะ
จ้า
ฝากด้วยนะคะคุณ
เดินทางปลอดภัยนะคุณ
เดินทางปลอดภัยนะคะคุณแม่ คุณลุงขา
หืม
ว่าแต่วันนี้เนี่ยเราจะกินอะไรกันดีอะคะ
อ๋อลุงเตรียมทำน้ำพริกไว้เรียบร้อยแล้วลูกแล้วหนูนั่งอยู่ตรงนี้นะคอยชิมฝีมือลุงแล้วกัน
คุณลุงขา
หืม
ให้หนูไปช่วยไหมคะ
ไม่เป็นไรลุงทำคนเดียวได้หนูรอชิมดีกว่าลูกเข้าไปมันจะแสบ
แต่หนูอยากแซบอะ
หืม ไม่เข้าใจ
อ้ายคุณลุงคุณลุงอะไรกัดหนูก็ไม่รู้ค่ะ
อะไรลูกอะไรอะไรมีอะไร
โอ๊ย ข้างหลังอะค่ะคุณลุงคุณลุงรู้ให้หน่อยสิ
ไม่เห็นมีอะไรนี่
เนี่ยค่ะข้างหลังอะค่ะคุณลุง
ไม่มี
เนี่ยค่ะตรงเนี้ยค่ะคุณลุง เห็นไหมคะข้างหลังอะค่ะ
ไม่มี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  อืม
เสร็จฉันแน่คุณลุงวันเนี้ย คุณลุงขา มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
<laughs> ไม่เป็นไรลูกลุงทำเองได้ ลุงเคยเป็นเชฟห้องอาหารมาก่อน
คุณลุงตำน้ำพริกเหรอคะ
หืม
คุณลุงรู้ไหมว่าหนูเนี่ย ตำเก่งนะคะแล้วก็อร่อยด้วย
ไม่เป็นไรดีกว่ามั้ง หนูไปนั่งคอยกินอาหารอร่อยจากฝีมือลุงดีกว่า
หรือว่าคุณลุงอยากจะตำคะ
ตามอะไร
คุณลุงก็รู้ว่าหนูเนี่ยไม่ได้หมายถึงตำน้ำพริก อีกอย่างนึงเนี่ย วันเนี้ยแม่ก็ไม่อยู่ คุณลุงช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะหนูเหงาอ่ะ
ช่วยยังไง
ไม่เอานะคุณลุงก็รู้อยู่ว่าหนูหมายความว่าอะไร
นี่หนู อย่าบอกนะว่าหนูกำลังคิดไม่ซื่อกับลุง
ไม่เอานะคุณลุงแค่ครั้งเดียวเองแม่ก็ไม่อยู่คุณลุงไม่พูดหนูไม่พูดเนี่ยแม่จะรู้ได้ยังไง
ไม่ดีกว่า หนูอย่าทำแบบนี้นะ มันไม่ดี และอีกอย่างหนึ่ง ลุงอ่ะก็ไม่ต่างอะไรกับความเป็นพ่อของหนู และลุงก็รักแม่หนูมาก และลุงก็ไม่อยากทำให้แม่หนูเสียใจ หนูอย่าทำแบบนี้อีกนะ
คุณลุงคุณลุงคะ โง่ปะเนี่ย อ่อยค่ะนี้ไม่สนใจเนี่ย
โอ้ย หัวใจจะวาย คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง
คุณลุง ไม่ตำน้ำพริกแล้วเหรอคะ
ไม่แล้วล่ะลุงว่าเดี๋ยวรอแม่กลับมาตามดีกว่า
คุณลุงแต่หนูอยากกินน้ำพริกอ่ะ
ลุงไม่อยากกินแล้วอ่ะ
หนูอยากกินน่ะ
ไม่ตามแล้วไม่ตามแล้วหนูอยากกินหนูไปตามเองเลย
อะแฮม เสียงเอะอะโวยวายอะไรกันคะ
เอ้า
เสียงดังไปถึงข้างนอกเชียว
คุณไหนว่าไปทำธุระไงเสร็จแล้วเหรอ
คุณ วันนี้ฉันไม่ได้ไปทำธุระหรอกนะคะ ฉันขอบคุณนะคะที่คุณมั่นคงในความรัก ฉันรู้แล้วว่าคุณอะรักฉันคนเดียว และคุณก็รักเดียวใจเดียวด้วย
คืออะไร
แม่เรียกหนูมานี่มีอะไรปะคะเนี่ย
แม่มีเรื่องจะปรึกษานิดหน่อยอะลูก
เรื่องอะไรคะแม่
เรื่องลุงที่เขาจะเข้ามาอยู่บ้านเราอะลูก
ลุงไหนคะแม่
ลุงเทพไงที่แม่เคยเล่าให้หนูฟังบ่อยๆอะ
อ๋อ ไม่เป็นไรนี่คะแม่รักใครเนี่ยหนูก็โอเค แต่ เขาเจ้าชู้หรือเปล่าคะแม่
นี่แหละแม่ถึงมาปรึกษาหนูไง อยากให้หนูช่วยลองใจลุงดูว่าเขาอะยังเป็นคนเจ้าชู้เหมือนเดิมหรือเปล่า
แล้วจะลองใจยังไงอะคะแม่
แม่อยากให้หนูอะลองยั่วลุง ถ้าลุงเล่นกับหนู แสดงว่าลุงอะไม่ได้รักแม่จริง แต่ถ้าลุงไม่เล่นกับหนูอะแสดงว่าลุงอะรักแม่จริง แม่ก็จะได้สบายใจไงลูกเวลาลุงเข้ามาอยู่ในบ้านเรา
แล้วมันจะดีเหรอแม่
ดีสิลูก
ก็ได้ค่ะแม่ แม่เชื่อใจหนูได้เลยหนูเนี่ยยิ่งกว่านางเอกที่ได้รับรางวัลตุ๊กตาทองอีก
จ้ะ วันเนี้ยทั้งหมดอะเป็นแผนของฉันเอง
อืม
ขอโทษนะคะคุณลุงที่หนูเนี่ยเล่นเนียนไปหน่อย เป็นไงล่ะคะแม่บอกแล้วว่าหนูเนี่ยระดับรางวัลตุ๊กตาทอง
จ้า
โอ้เล่นซะอกสั่นหวั่นไหวไปหมดเลย
ขอโทษนะคุณไม่โกรธฉันนะคะ
ไม่โกรธหรอก คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะ ไม่มีใครที่จะสามารถเปลี่ยนหัวใจของผมได้เพราะผมมั่นคงในความรัก และรักคุณอยู่คนเดียวเสมอ
ฉันก็รักคุณค่ะ
แอมงั้นวันนี้เนี่ยเราไปทานข้าวนอกบ้านกันดีกว่าไหมคะถือว่าเป็นการต้อนรับสมาชิกใหม่
ก็ดีเหมือนกันนะ
ดีเลยค่ะ
ก็ดีนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ตำน้ำพริกดีกว่านะไปทานนอกบ้านเนาะงั้นลงไปเจ้าภาพเองเลย
เย
โอเคค่ะเย
เอ้ ไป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 
ไปกันเลยค่ะ